ค่ะสวัสดีค่ะช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยค่ะ คลิปนี้พ่อก็ไปหา ผักอร่อยอร่อยมาให้แป้งร่ำกินนะคะ เดี๋ยวให้แป้งร่ำรอพ่อสักแป๊บนึงนะคะ หญ้าก็มีนะคะหญ้าพ่อก็ เตรียมไว้ให้เต็มเลยนะคะ หญ้าก็มีเต็มเลยแล้วพ่อก็ไปหาเก็บผักมาเพิ่มเติมอีกนะคะ ให้แป้งร่ำไว้กินเล่นนะคะ ในช่วงเวลา ตอนบ่ายๆในช่วงตอนที่พ่อไม่อยู่พ่อจะไปหาผักหาหญ้ามาไว้ให้แป้งร่ำได้กินเล่นเคี้ยวเล่นนะคะ ก่อนที่พ่อจะไปทำงานนะคะ แป้งร่ำอย่าดื้อนะลูก แป้งร่ำรอพ่อนะลูกอย่าดื้อเดี๋ยวพ่อหาผักมาให้เคี้ยวเล่น เดี๋ยวพ่อก็มา พ่อเก็บผักอร่อยอร่อยมาให้หนูเคี้ยวเล่น พ่อไปเก็บผักมาให้หนูอยู่ พ่อกำลังเก็บผักอยู่โน่น ตรงริมถนนโน่น หนูก็ตะโกนเรียกพ่ออยู่นั่นแหละ
ปลูกผลแลเขียวตระการควายทุยเสร็จจากงานเล็มหญ้าอ่อนตามคันนา ลุงแจ้งพ่อปุ่มผู้ตื่นเช้าตรู่รีบออกมา เร่งรุดไถหดนารีบนำฟ้าเฝ้านำฝน อีสานบ้านของเฮาอาชีพเก่าแต่นานดน เอานาสู่ฟ้าฝนเฮ็ดนาไรบ่ได้เศร้าเฮ็ดนาไรบ่ได้ มวนเอ้ยโอ้โอ้ ฮะโอโอนอโอโอโอนอฮะโอโอนอโอนอโอนอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอกอกกล่อมลำเนา ผักเมผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหายมาเด้อมาเฮ็ดนามาเด้อละอย่าเดินชาย นับวันสิกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงสูงตุงลุงตุงนั่นแล่นแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงสอนแล้วอ้อนอีแล้วออมาเด้อมาซอยกันก่ออีสานนอ บ้านของ เฮา โอ้ย โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้โอ้นอโอ้นอโอ้นอ มวนเอ้ยมวนเสียงกบร้องอกอกกล่อมลำเนา ผักเมผักกระเดาผักกระโดนและผักอีหินธรรมชาติแห่งบ้านนาฝนตกมามีของกินฝนแรงแห่งแผ่นดินห้วยบึงน้องแห่งเหือดหา มาเด้อมาเฮ็ดนา มาเด้อลานาเดินทาง นับวันสิกลับกลายบ่าวสาวไหลเข้าเมืองกรุง เสียงแคนกล่อมเสียงตุงตุงลุงตุงนั่นแหล่นแตรลุงตุง เสียงแคนกล่อมเสียงซออ่อนแล้วอ้ออ่อนอีแล้วออมาเด้อมาซอยกันก่ออีสานนอ บ้านของ เฮา หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแดงคำลงมา แอบแอบเขียดชนะ ร้องยามฟ้าห้องหวนหวนเขียดโมเขียดตาคำเหมือนหมอลำพากันมวน เมฆดำลอยปั่นป่วนฝนตกมาสู่อีสาน หมู่ญาตีนกับแกผู้คนแลเกี่ยว คุยเลิกจากงานเล็มหญ้าอ่อนทางคณา ลุงแจ้งพ่อขึ้นภู
พ่อมาแล้วพ่อเอากระถินมาให้แป้งร่ำเคี้ยวเล่นแล้ว เป็นไงลูกอร่อยไหม แป้งร่ำอร่อยไหม โอ้ยกินงับงับอยู่ค่ะ เอฟ ซี แป้งร่ำอร่อยไหมลูก อร่อยไหม
เก่าแต่นานดน เอา
เขาจะเลือกกินยอดอ่อนก่อน พอยอดอ่อนหมดแล้วค่อยจะมาเล็มกินใบแก่นะคะ เอฟ ซี
บ่ได้เศร้า
น่ะเคี้ยวใบอ่อนงาบงาบงาบอยู่น่ะโอ้ยกินอย่างอร่อยเลย หญ้าหวานพ่อก็ตัดมาให้แล้วนะคะ พ่อตัดหญ้าหวานมาให้แล้ว แล้วก็มีหญ้าแห้ง มีหญ้าแห้ง แล้วพ่อก็ตัดกระถินมาให้เคี้ยวเล่นด้วยนะคะ ก่อนที่พ่อจะไปทำงานต่อ แตงไทยยังไม่สุกนะคะ แตงโมก็ ลูกเล็กๆก็ยังไม่แก่ โตไม่ทัน สุกไม่ทันนะคะ แตงไทยก็มีอยู่สองลูกแต่ยังไม่สุก เดี๋ยวรอให้สุกก่อนค่อยให้กิน เดี๋ยววันนี้ถ้าได้ไปตลาดก็จะซื้อแตงไทยมาไว้ให้แป้งร่ำด้วยนะคะ ผีเสื้อก็เต็มสวนเลยค่ะ เอฟ ซี นะคะ ผีเสื้อมาชมดอกไม้เต็มสวนเลย บินว่อนเลยนะคะ ผีเสื้อนะคะ บินว่อนสวนเลยนะคะ ฝากเป็นกำลังใจช่องมนชัยวิถีบ้านทุ่งพารวยด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์ติดตามชมคลิปจนจบคลิปนะคะ กราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทั่วโลกที่เมตตาเข้ามารับชม เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพดีแข็งแรงมีโชคมีลาภร่ำรวยทุกทุกท่านค่ะกราบสวัสดีค่ะ พ่อกับแม่ก็ จะไป ลุยงานต่อเลยนะคะ บวบก็ บวบก็เริ่มเติบโตแล้วนะคะ เครือบวบ บวบที่ปลูกใหม่ก็กำลังเขียวกำลังเติบโตเลยนะคะ เดี๋ยวน้องมนมีเวลาเดี๋ยวไปอัปเดตให้ดูนะคะ อัปเดตสวนข้างหน้าบริเวณข้างหน้านะคะ ดอกไม้ก็ สวยงามค่ะ ดอกไม้สวยงามอร่ามตานะคะ หลากสีสันแล้วนะคะ เต็มสวนหน้าบ้านเลยนะคะ ริมถนนโน่นดอกไม้ก็เต็มเลยนะคะ บานเต็มบานสะพรั่งพร้อมกันแล้วนะคะ บริเวณหน้าบ้านก็สวย ผีเสื้อก็มาดอมดมดอกไม้เต็มเลย